ข้าพระเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระเวฬุวัน กลันทกะนิวาปสถาน เขตกรุงราชคฤห์ สมัยนั้น ท่านพระสารีบุตร และท่านพระมหาโมคคัลลานะ อยู่ที่กโปตะกันทราวิหาร ในคืนเดือนเพ็ญ ท่านพระสารีบุตร ปลงผมใหม่ๆ นั่งเข้าสมาธิอยู่ในที่แจ้ง ขณะนั้น มียักษ์สองตนเป็นสหายกัน เดินทางจากทิศเหนือไปทางทิศใต้ เพื่อทำกิจที่จะต้องทำบางอย่าง ยักษ์ทั้งสองนั้น ได้เห็นท่านพระสารีบุตรปลงผมใหม่ๆ นั่งเข้าสมาธิอยู่ในที่แจ้ง ยักษ์ตนหนึ่ง ได้กล่าวกับยักษ์อีกตนหนึ่งว่า สหาย เราคิดอยากตีศีรษะสมณะรูปนี้ เมื่อยักษ์ตนนั้นกล่าวอย่างนี้ ยักษ์ตนหนึ่งจึงกล่าวดังนี้ว่า อย่าเลยสหาย ท่านอย่าทำร้ายสมณะเลย สมณะรูปนั้นมีคุณยิ่ง มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก แม้ครั้งที่สอง ยักษ์ตนนั้น ได้กล่าวกับยักษ์ตนหนึ่งดังนี้ว่า สหายเราคิดอยากตีศีรษะสมณะรูปนี้ ยักษ์ตนหนึ่ง ได้กล่าวกับยักษ์ตนนั้นดังนี้ว่า อย่าเลยสหาย ท่านอย่าทำร้ายสมณะเลย สมณะรูปนั้นมีคุณยิ่ง มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก แม้ครั้งที่สาม ยักษ์ตนนั้น ได้กล่าวกับยักษ์ตนหนึ่งดังนี้ว่า สหาย เราคิดอยากตีศีรษะสมณะรูปนี้ ยักษ์ตนหนึ่ง ได้กล่าวกับยักษ์ตนนั้นดังนี้ว่า อย่าเลยสหาย ท่านอย่าทำร้ายสมณะเลย สมณะรูปนั้นมีคุณยิ่ง มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก ครั้งนั้น ยักษ์นั้น ไม่เชื่อยักษ์ผู้เป็นสหาย จึงได้ตีศีรษะท่านพระสารีบุตรเถระ เป็นการตีอย่างรุนแรง การตีเช่นนั้น สามารถทำให้ช้างสูง 7-8 ศอกจมดินได้ หรือสามารถทำลายยอดภูเขามหึมา ให้ทลายลงได้ และทันใดนั้นเอง ยักษ์ตนนั้นได้ร้องว่า โอยร้อนเหลือเกิน แล้วล้มตกไปสู่มหานรกณที่นั้นเอง ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ได้เห็นยักษ์ตนนั้น ตีศีรษะท่านพระสารีบุตร ด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ จึงเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรแล้ว ได้กล่าวกับท่านพระสารีบุตรดังนี้ว่า ท่านสารีบุตร ท่านยังสบายดีหรือ ยังพอเป็นอยู่ได้หรือ ไม่มีทุกข์อะไรหรือ ท่านพระสารีบุตรตอบว่า ท่านโมคคัลลานะ ผมสบายดี พอเป็นอยู่ได้ เพียงแต่เจ็บที่ศีรษะนิดหน่อย ท่านพระมหาโมคคัลลานะกล่าวว่า น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ ท่านสารีบุตร ท่านมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากจริง ยักษ์ตนหนึ่ง ได้ตีศีรษะท่านในที่นี้ เป็นการตีอย่างรุนแรง การตีเช่นนี้ สามารถทำให้ช้างสูง 7-8 ศอกจมดินได้ หรือสามารถทำลายยอดภูเขามหึมาให้ทลายลงได้ แต่กระนั้น ท่านก็ยังกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านโมคคัลลานะ ผมสบายดี พอเป็นอยู่ได้ เพียงแต่เจ็บที่ศีรษะนิดหน่อย ท่านพระสารีบุตรกล่าวว่า น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ ท่านโมคคัลลานะ ท่านมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากจริง เห็นแม้กระทั่งยักษ์ ส่วนผมขณะนี้ แม้แต่ปีศาจคลุกฝุ่นสักตนก็ยังไม่เห็น พระผู้มีพระภาค ได้ทรงสดับเสียงสนทนาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ของพระอัครสาวกทั้งสองรูปนั้น ด้วยพระโสตทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาค ทรงทราบเนื้อความนั้นแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า จิตของใครตั้งมั่น ไม่หวั่นไหว ดุจภูเขา ไม่กำหนัดในอารมณ์อันชวนให้กำหนัด ไม่ขัดเคืองในอารมณ์อันชวนให้ขัดเคือง ผู้ใดอบรมจิตได้อย่างนี้ ทุกข์จะมาถึงผู้นั้นแต่ที่ไหน